วันนี้จะทำเมนูซุปเห็ดเด้อพี่น้อง ซุปเห็ดอ่า เห็ดหอมเนาะ แซ่บแซ่บ ก็หั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆก่อนเนาะจ้ะ แฮ่งไปตำ แฮ่งไปลงหม้อ เออ แฮ่งไปลงโคก อย่าให้มันติดมือมือคือขี้หำ พอละ ตำ นี่นะจ้า ใส่กระเทียมลงไป อ่ะ ตำจ้า จากนั้นนะคะ เราก็เตรียมเห็ดที่เราหั่นเรียบร้อยนะคะ เอาใส่เลยค่ะ ตำไม่ออก เดี๋ยวเพิ่งตำ มันมาส่งอีหยังมา เฮ้ย คนคืออยู่พี่ ใครส่งอะไรมา ทำไม่ออก อย่าพูดอย่าพูด มันมัวแต่งตัวไง ตาม มันแต่งตัวไม่เสร็จไง เมื่อเช้ามันแต่งหน้าไปครูบอกว่าห้ามแต่งหน้า อืม เสร็จแล้วเด้อพี่น้องซุปเห็ด แต่ว่าบ่ค่อยเผ็ดว่ะ เอาน้ำตาลไปใส่มันก็เลยเป็นปลาแหลนพอ ที่ต้องใส่พริกอีก เสร็จแล้วจ้ะ เมนูวันนี้นะคะ อร่อยมากเลย หยุดพอ